สวัสดีค่ะเด็กๆในเช้าวันหยุดนะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องร้อยละเปอร์เซ็นต์กำไรขาดทุนกัน ก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องนี้เราต้องรู้อะไรบ้างคะในส่วนนี้จะเกี่ยวข้องกับการซื้อขายต่างๆ ซื้อมา เกี่ยวกับการซื้อมาขายไป ว่าเราจะ เคยได้ยินคำว่าได้กำไรขาดทุนไหมคะ ก็คือถ้าเราซื้อมา 10 บาท ขายไป 15 บาท แสดงว่าเราได้กำไรหรือขาดทุนคะเด็กๆ แสดงว่าถ้าเราได้ซื้อมาน้อยกว่าเงินที่ขายไป ก็แสดงว่าเราได้กำไร เราจะมาดูในเรื่องของทุน ทุนสิ่งที่เราซื้อมาราคาขายคือสิ่งที่เราขายออกไป กำไรเป็นส่วนต่างระหว่าง ราคาขายที่สูงกว่าต้นทุน ถ้าขาดทุนก็คือส่วนต่างของราคาที่ ซื้อมาแล้วขายไปได้น้อยกว่าเงินที่เราซื้อมาในครั้งแรก นี่คือในเรื่องของ ขาดทุนกำไร สมมติว่าเรามาช่วยกันคุณครูสร้างโจทย์ สมมติว่าครูมีแว่นตา แว่นตา เราจะตั้งไงดีนะ มีโลชั่นทาผิว มีพี่ตุ๊กตาหมี เราจะขายในราคาเท่าไหร่กันดี นักเรียนลองสร้างโจทย์ การซื้อขาย ต่างๆ ให้ได้กำไรหรือขาดทุน นะคะ ลองดู สมมติว่าครูตั้งราคาซื้อแว่นตา เอาตัวนี้ก็ได้ใกล้ๆ ซื้อแว่นตาตัวนี้นะคะ ซื้อแว่นตามา ราคาเท่าไหร่ดีนะ ซื้อแว่นตามาในราคา 100 บาท คุณครูขายไป 120 บาท แสดงว่า ครูขาย แว่นตาได้กำไรหรือขาดทุนคะ ครูซื้อมาแค่ไหนนะ ซื้อมา 100 ขายไป 120 บาท ลบด้วย 100 แสดงครูมีเงินเพิ่มกี่บาทคะ คือ 20 บาท แสดงว่าข้อนี้ครูได้กำไรหรือขาดทุน ครูได้กำไร นักเรียนพอเข้าใจหรือยังคะ ถ้าเป็นขาดทุนล่ะคะ อันนี้คือขาดทุน ครูซื้อมา 100 บาท ซื้อแว่นตามา 100 บาท ขายไป 90 บาท แสดงว่าราคาขายของครูต่ำกว่าที่ซื้อมาคือ 100 ลบด้วย 90 เท่ากับ 10 บาท แสดงว่าครูขาดทุนเท่าไหร่คะ ขาดทุน 10 บาท นักเรียนพอสร้างโจทย์ได้หรือยังคะ